คือกระเทียมที่เรานำมาเนี่ยเอามาตำก่อนครับ ตำใส่ครกครับ เพื่อว่าให้กลิ่นของกระเทียมมันระเหยออกมาครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ
มันจะขับไล่ยุงได้ ดี เป็นเยี่ยมเลยครับ สิ่งต่อมาคือ มะนาวครับ เพราะมะนาวมันไล่ยุงได้คือกันครับ ต่อมาคือ น้ำส้มสายชูครับ คือผงซักผ้าครับ เอาใส่ช้อนหนึ่งก็พอครับ น้ำส้มสายชูนี่ใส่ประมาณ แก้วหนึ่งครับ ครับหลังจากที่เราใส่น้ำส้มสายชูลงไปแล้วครับ มันจะเกิดฟองของผงซักผ้าขึ้นมาครับนี่ เอาคนครับมันเข้ากันครับ บัดนี้เรามาทำขวดครับ ขวดใส่ น้ำนี่ครับ ใส่น้ำยาไล่ยุงครับ ขวดน้ำเปล่าครับ เอามาตัดครับ ตัดแบบเอามา ใส่นี่ครับ เฮ็ดแบบง่ายๆครับ ไผก็เฮ็ดเป็นเบิดนั่นครับ แบบง่ายๆ แต่ว่าอีกขวดหนึ่งนี่คือเราไปห้อยไว้ครับ ห้อยไว้ตามจุดที่ยุงมันหลายครับ ตามคอกงัว หรือตามไสก็ได้ จุดที่ยุงหลาย ตามห้องน้ำครับ เอาปาดครับ เพื่อว่าให้มันเป็นรู ที่กลิ่นของน้ำยาไล่ยุงเรา มันจะออกมาในนี้ครับ ออกมาตามรูที่เราปาดไว้ จะทำให้ยุงบ่มาใกล้ครับ ขวดเราเฮ็ดสายไปห้อยไว้ครับ ตักใส่นี่ครับบัดนี้ ส่วนนี้เราผสมเข้ากันแล้วครับ ส่วนหนึ่งเราตักใส่ขวดนี่ครับ เพราะว่าไปใส่สองบ่อน หรือถ้าพี่น้องมีหลายบ่อนที่ยุงซุม เฮ็ดหลายขวดก็ได้ครับ เราก็เพิ่มปริมาณของน้ำยาไล่ยุงนี่เพิ่มขึ้นครับ พอยุงมันได้กลิ่นแล้วมันหนีเลยครับ หนีกระเจิงครับ สูตรนี้สูตรแรงครับ ยุงมีเท่าใดหนีเกลี้ยงครับ บ่มีมาใกล้ บ่มีมากัดเฮาอีกแล้วครับ สำหรับยุงครับ พอเขาทำเสร็จแล้วหาหม่องวางได้เลยครับ ครับสำหรับ ขวดนี้ครับ ผมจะว่างไว้ตรงที่ยุงมันหลายอีหลีครับอยู่ที่บ้านผม จุดนี้ครับเดี๋ยวผมจะ ยก กระดาษขึ้นมาให้เบิ่งว่ามันยุงมีหลายส่ำใดครับ ครับมีแต่ยุงครับบินฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยจะเอามาว่างไว้นี้ครับ ตรงที่จุดยุงมัน สุกซุ่มอยู่นี่ครับ คือยุงอยู่นี่ มันเป็นแหล่งยุงอยู่ครับนี่ นะครับบินสนั่นอยู่ครับ ครับเดี๋ยวอีกโมงนึงผมจะพาพี่น้องเอาไปไว้ ห้องน้ำครับ ครับคือผมจะเอามาไว้ห้องน้ำครับอีกขวดหนึ่ง สำหรับ น้ำยาไล่ยุงครับ คือห้องน้ำนี่คือมันเป็น จุดรวมยุงอยู่แล้วครับ พอเขามาเข้าห้องน้ำนี่ยุงมันจะกัดเฮาครับ ผมก็เลย จะเอา ขวดไล่ยุงนี่ มาแขวนไว้ใน ห้องน้ำครับเพื่อว่าให้มัน ไล่ยุงบ่ให้มันมารบกวนเฮาตอนเฮาเข้าห้องน้ำครับ สำหรับ การทำยาไล่ยุงแบบง่ายๆก็ เบิ่งเอาตามนี่แหละครับที่ผมทำไป คือวัตถุดิบคือกระเทียม ผสมกับน้ำส้มสายชู กับมะนาวครับ ผงซักฟอก รวมกันเขาเอาเข้าใส่ขวดแบบนี้แหละครับ แล้วก็มาห้อยหรือไปวางไว้ตาม จุดที่ ยุงซุ่มได้หลายครับ สำหรับการทำ ยา ไล่ยุงขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ